สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม นี่ก็ มาเยี่ยมแม่336สักหน่อยหนึ่ง นี่ก็ได้ประมาณ2 สัปดาห์กว่าเลยนะครับคันนี้ แต่ก่อนครั้งแรกที่ผมมาถ่ายชั่วโมงแกอยู่ที่ประมาณ30 ชั่วโมงครับผมดูในจอมอนิเตอร์ ตอนนี้ก็ผ่านไปสัปดาห์กว่าเกือบ2 สัปดาห์ ไม่รู้แกประมาณ100 กว่าหรือยังครับถึงหรือยัง สุดจัดจริงๆครับพี่ใหญ่อันนี้ จึงต้องมาแวะนะครับอีกครั้งหนึ่ง โอ้ ดูนะครับรถครับแม่ฝุ่น ปะปนหมดแล้วนะครับตอนนี้แปะคลุมไปหมดเลย สีดูเลย เก่าไปเลยนะครับตัวรถนี้ ถ้าเย็นๆล้างสักหน่อยก็น่าจะใหม่ๆอยู่อีกนะครับ ช่วงนี้ฝน ไม่ค่อยตกนะครับประมาณก็เกือบ3 สัปดาห์เกือบเดือน1 เดือนแล้วได้ ยังร้อนนะครับร้อนตลอดเลยช่วงนี้ ถึงกับไหม้เลยนะครับ CK นะครับไม่รู้รถ เยอะเหลือเกินนะครับช่วงนี้ มันเป็นช่วง ฝนไม่ตกครับผู้คนเขาก็เร่งงานกันนะครับตักถมที่กัน ดูคันเล็กนะครับ ใส่ประมาณกี่ตักนะครับ แต่ว่าตักนี้ก็ไม่เต็มอุ้มทีนะครับประมาณ เกือบเต็มบุ้งกีนะครับ ใส่บุ้งกีก็ประมาณ 2.4 ครับลูกบาศก์มิลลิเมตรนะครับ ในโบชัว โอ้แต่เครื่องนี้กำลังมี314 ม้านะครับ โอ้สุดจัดจริงๆครับแม่เจอแข่งนี้ แม่กดทีลงเลยนะปืดปืดเลย แต่ว่าไอ้ที่แข็งๆครับก็กินไม่ลงเหมือนกันนะครับ ต้องค่อยๆแซะๆนะครับก็เหลือไว้เป็นยอดนะครับบูชายัญครับ <laughs> โอ้ อันนั้นก็น่าจะต้อง ดันลงไปแล้วนะครับงัดต่อไปไม่ไหวนะอันตรายแล้ว มันใหญ่เกินนะใหญ่นะอยู่ตรงนี้ครับอยู่ใกล้ๆนี่โอ้โห รถคันหนึ่งครับ พังยับเยินเลยถ้าโดน โอ้ดูครับ แรงกดนี่ก็มีประมาณ200กว่านะครับ แรงขุดนี่ โอ้ กดทีเดียวลงปื๊ดๆเลย ดูว่าแม่ทรายร่วงเลยนะครับ โดนบุ้งกีแกกดไปนะครับ แล้วก็ลืมร่มมานะแม่ร้อนเลยผม ไม่เป็นไรนะเพื่อ FC โอ้ มี payload ด้วยนะ R330 R336 นะครับโทษที จะใส่ payload มาให้นะเหมือน รถใหญ่ๆนี่ส่วนใหญ่จะตักโรงโม่กันนะช่างหิน ใหญ่ๆนะครับ หรือว่าหินเล็กๆก็ได้นะครับ จะมี payload เลยนะเวลาตักใส่ดัมใส่อะไรนะได้เป็นคิวกิโลไปเลย อีกเยอะนะไม่ต้องห่วงนะแม่ได้ชมกันยาวๆนะครับ แต่ได้กินสมใจแน่นอนนะด้านหลังมันมีอีกนะครับ มาชม ดำสูงหน่อยนะ รั้วสี่ ดูแกใส่ประมาณกี่ตักนะครับ สุดจัดยักษ์ใหญ่นะครับ โอ้ ตอนนี้ก็ถึงหรือยังพี่เอ็มน่าจะยังไม่ถึงครับ พี่ชมครั้งแรกนะครับ อยู่ดี250โอ้ โคตรโหดจริง โอ้ อุ้มใหญ่ๆเลยนะครับ โอ้ จริงๆนี่ก็ ถ้า แม่สี่ตัก ใหญ่ๆนี่ก็น่าจะได้เลยนะครับถ้ารั้วสี่นี่6 ล้อนี่ โอ้ โอเคนะครับนี่ น่าจะใส่น้ำมันหรือเปล่าหรือว่าจะใส่คันใหญ่นะครับ เฉลี่ยต่อชั่วโมงครับที่เขียนในโบชัวแกบอกประมาณ27 ลิตรนะครับ ถ้าเป็นตัวไซส์กลางประมาณก็อยู่ที่ประมาณ13 2 14 ลิตรครับ แล้วแต่คนขับนะครับในการเร่งเครื่องนะครับ ก็ไม่ได้ตายตัวเสมอไปนะครับในการขับมันอยู่ที่ฝีมือคนขับด้วยนะครับในการเร่งเครื่องครับใช้งานกับมันนะครับ เครื่องแบบนี้มันเป็นตายตัวไม่ได้นะครับ คลาดเคลื่อนได้เสมอนะครับถ้าแบบนี้อัตราเฉลี่ยนี้ นี่ สองตักไปแล้ว สามตัก เดี๋ยวคลิป ต่อไปผมจะไปยืนอยู่ข้างหัวเก่งครับ ดูมุมพี่ใหญ่ตักนะครับ สักคลิปหนึ่งก่อนจะกลับ โอ้ลูกรังสวยเลยนะเวลาแก โค่นลงมานะมันจะละเอียดอ่อนนะรถคันใหญ่นะครับ มันจะไม่เหมือนรถคันไซส์ตัวกลางหรือขนาดเล็กๆนะอาจจะเป็นหินใหญ่ๆอยู่อีกนะครับ โอ้ แหม สวยๆนะครับ ใส่ได้ดีมากเลย มันก็เป็นบ่อที่ วนชาเคยตักนะครับที่ผมถ่ายให้นะครับ น่าจะใส่พี่ใหญ่นะครับ336เป็นรถขึ้นมานะครับ โอ้โห นี่ โอ้ดูนะครับแม่แรงกดแกนะครับแรงขุด314มานะครับ250นิวตันเมตรนะครับ แรงขุดเหลือๆเลย ดูว่าลงมาทีเดียวร่วงเลยนะครับแหมละเอียดอ่อนเลย โอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปยืนอยู่กลางหัวเก่งครับจะไปบอกโชเฟอร์นะครับสักคลิปหนึ่งโอเค น่าจะ200 ลิตรนะครับ โอเคนะ